เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อาร์ วี เช่นเคยนะคะ คือจะทำภารกิจแหละ ไม่มีคลิปจะลง ไม่ได้ดองคลิป คือโทรศัพท์มันดองคลิปไม่ได้ไง คือถ้าถ้าคลิปไหนตัดเสร็จหรืออัดหรือหรืออัดเสร็จแล้วอะก็คือต้องลงเลย แล้วก็ต้องมาลบ มันดองไม่ได้ มันค้างไม่ได้ มันเอาไว้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะกินพื้นที่นะคะทุกคน ซัมซุงอ่ะ หกสิบสี่ มีพื้นที่แค่ หกสิบสี่ จี บี ไม่ได้เป็นคอมนะทุกคน โอเค โอเคค่ะทุกคน หวังว่าเสียงลมจะไม่เข้าไปนะ skin อะไรเนี่ย skin คุณ skin อะไรนะ ยี่สิบห้าตุลาคม เห็นว่าจะมี skin อายะเข้ามาใหม่นะจ๊ะทุกคน skin อะไรอ่ะ คุ้นๆว่ะ เคน อะไร มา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 เราจะไม่เสียตังค์ คือ อ่าอ่า ฮ่า พอกดอัดคลิปก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ก็คือมันเด้ง มันเข้ากิจกรรมมาแล้วก็เด้งออกเกม เด้งออกเกมดิ เด้งออกสู่เข้าสู่หน้าหลักเกมนะคะ แบตจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปดูช่องสองผีดู ดูอะไรนะ ช่องอะไรที่เขาเล่าผี เล่าเรื่องผีอะหนึ่งอะไรสักอย่างอะไร ถ้าเราเรียกชื่อช่องผิดหรืออ่านชื่อช่องผิดเราต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นชื่อช่องภาษาอังกฤษอะแต่ถามว่าเราอ่านออกไหม อ่านออกไม่ออกหรอกก็คือ อ่านออกแต่อ่านจะอ่านไม่ถูกอะทุกคน มันไม่ใช่หนึ่งเกินหรือเปล่าที่เขาเล่าเรื่องผีอะช่องนั้นอะจะช่องอะไรก็จะช่องอะไรก็เอาเถอะแต่เขาก็เล่าเรื่องผีให้เราได้ได้ฟังแบบสนุกเพลินๆฟังจนเพลินอะนะคะ โอเค พังเลยทีม ปังปีนาศอย่าพูดว่าพังปีนาศ Roblox ก็จะเล่นไปบางครั้งนะควรแต่อาจจะไม่ได้ stream นะคะ วันนี้ก็มี stream อาจจะ stream ช่วงเย็นๆนะทุกคน เราไม่อยากดาวน์โหลดทรัพยากรเพิ่มแล้วอะทรัพยากรบันเทิง โอเคกดเลยนะคะกดเลยแล้วกันทุกคนนะ ที่เราไม่ไปเล่นกับตี้อ่ะเพราะว่าบางตี้เขาก็เล่นจัดอันดับไง อืม โอเคกดแล้วกันค่ะ หนึ่งสองสาม กดแบบไม่รอช้านะคะทุกคนแล้วก็ได้ห้องแบบ เร็วไว เร็วได้ใจ ใจไม่เร็วใจที่ เร็วได้ใจใจไม่เร็ว ฉันเล่นคำคมหน่อยคำผล แต่มันพวนบ่ได้แน่ ฉันหวังว่าฉันไม่ต้องเล่นอาญาหรอกนะ ฉันว่าแล้วอ่ะ เล่นแครี่ดีไหม เล่นยอนดีกว่าได้ข่าวว่าแรงอ่ะ
ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
อยากให้ มี เปิดกิจกรรม ให้เล่น skin ฟรี
ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
ไอ้เล่นฟรี ด้วยนะที่เขาเคยเล่นกันอะไม่ใช่ skin นะคะทุกคนแต่มันเป็น อะไรอะ skin ที่เราไม่เคยมีอะก็ให้เล่นได้อะก็คือแบบเปิดให้เล่นเนี่ยฟรีๆอะเปิดให้เล่น skin legend ได้เปิดให้เล่น ฮีโร่ได้ทุกตัวนะทุกคน แล้วไม่เล่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าซาเนเรียกผนึกมา โอ้โห ซาเนตอุตส่าห์กดเดี่ยวมาก็ไม่คิดว่าซิได้เจอคู่รักนะ แต่ก็เอาเถอะคู่รักแล้วไงแล้วก็มีเหมือนกันคู่หงคู่ฮักนั่นเนี่ย ฮักก็แปลว่ารักนะคะทุกคน โอ้ ฮักก็แปลว่ารัก ฮักเป็นภาษาอีสานส่วนรักเนี่ยเป็นภาษา กลาง ก็คนเขาพูดเขาชอบเอาง่ายๆเป็นภาษาที่เขาพูดกันอะว่ารงรักอะไรประมาณนั้นอะ เอ้ยคู่รักแล้วไงอะคิดว่าฉันอิจฉาอยู่ มาศูนย์เจ็ด พฤษภากับ October เอ้ย พฤษภากับ September กันยาเหรอสิบห้ากันยากับเจ็ด March เจ็ดเจ็ดเจ็ดพฤษภาหรือเปล่า หรือเจ็ดมีนา ถ้า เดี๋ยวก่อนนะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
M A R C H แปลว่ามา
กลับไปกันบ้านก่อนได้เลย
แล้วเมย์ภาษาอังกฤษไม่แปลว่าพฤษภาหรือ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เมย์น่าจะแปลว่าพฤษภานะคะส่วนมัชน่าจะแปลว่า น่าจะแปลว่า
ความมืดมิด ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
อ่า มี มีนานะคะ
ความปรารถนาอันแรงกล้า
ภาษาอังกฤษมันอยู่รอบตัวทุกคน
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
ฝั่งนั้นมีแวนนะทุกคนมีแวนมีมูหลานมีเดสตามีทูเรนมีเฮเลน ก็เป็นคอมโบที่ไม่ได้เลวร้ายประมาณใด
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
แต่ฉันว่าเฮเลนต้องมาเลน ไม่โดนหรอไม่โดนโดน โดนดีตายเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่จะเจ็บเจ็บมันขั้นหน่อย
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว ได้เลย
มันต้องมีคนขึ้นมาแน่
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
อุ๊ย ไม่ตาย ไม่ตายได้ยังไงอ่ะ มันบอตายเดอสู
Where you going?
ความมืดมิด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ตายเหรอ
ธนูของข้า
ไม่ไม่ตายอ่ะ ฟางยิงคนไม่ตายอ่ะทุกทุกคน ฟางยิงคนไม่ตายยิงใครไม่ตายเลย โอ้โห
เรา
First blood!
เจ๋งแจ๋ว
ในบุญคุณอยู่เสมอ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โอ้โห
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
ตายแล้วฟางยิง
ได้เลย
ป้อมแตกสองนาทีอ่ะตั้งแต่สองนาที ก็ดี
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
An ally has been defeated.
ยิงโดนแต่ไม่ตาย โอ้โอ เฮเลนมาวะ
Where you going? You have defeated an enemy.
ร้าน อทีม
สอนศักดิ์สิทธิ์
มันไม่ได้ยิงแค่นัดเดียวแล้วมันจะตายนะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ทีน่าจะรู้
Double kill. An enemy has been defeated.
เว ด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ต้องคอยดูแมปให้ดีด้วย
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
Defeated.
สอนศักดิ์สิทธิ์
ผมบอกว่ามาหลายตัว
Where I go, carnage follows!
ถอยก่อน
มาทีละตัวก็ได้
An enemy has been defeated. ไม่ต้องห่วง Demon blood! The demon is inside me!
สอนศักดิ์สิทธิ์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
Ultimate. Double
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอ้ฟอสแล้ว พานิชนี่ว่าใช้พานิชก็ไม่บอกตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรทนไม่ได้เสมอจ้า
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
ไม่โดนใช่มันไม่โดนค่ะมันไม่ล็อกเป้าให้ฉันด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เราควรรู้จักเคารพและระวังดาวตกเฮ้อ
skill ultimate ได้เลยไม่พร้อม
การสกิลดับ
Ultimate.
Your team has destroyed a tower.
นาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
Bloodbath.
ไม่มีใครหยุดข้าได้
Onslaught. Shut down.
ถอยก่อน
มานาหมด
Slayer has been สุดยอด
เอาจริงแล้ว
โอเค ไม่โดนด้วยซ้ำ
Your team has destroyed a tower.
แอดซิเพชรล้วน
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
สรุปมูหลามันออกหรือยังไงเนี่ย
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
Dominating.
เพื่อไม่เอามังกร
Legendary.
ไม่อยากจะเชื่อ
Double kill.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
You have been defeated. An ally has been defeated. Legendary!
จะส่อง
Enemy double kill! Double kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
อ๋อ
Triple kill!
อ่ามันสับแหลก
Shut down!
ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะ
อืม
An ally has been defeated.
ได้นะ
Aced.
เอาได้เลยนะแวน
รวมตัว ได้เลย
เวด้าเป็นแสงนำทางอาธนอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ระวังดาวตก
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Get over here.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
โหดเกิน
Aced. You have defeated an enemy.
แล้วมันโดนได้ยังไง โดนได้ยังไงไม่ได้แต่ไม่รู้เหมือนกัน
สอนศักดิ์สิทธิ์ ระวังดาวตก
Your team has destroyed a tower.
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ต้องดู ต้องดูเวลาเราดูแบตหมดจะแบตหมด
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Ultimate.
สอนศักดิ์สิทธิ์
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Get over. Your team has destroyed a tower.
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
Ultimate. Blood of demons! Protect all that is dear to me.
โจมตีโหดเกิน เดสตรา
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill.
ดีมาก
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
ระวังดาวตก
จบ
Victory!
จบเกม จ้ะ จบเกมค่ะทุกคน กี่เวลกี่นาทีวะเนี่ยคลิป สิบแปดนาที ก็ไม่ถือว่า ยาว มากนะคะ
หอกของข้าจะนำมาซึ่ง
ซานิน่าอยู่แรงอะไรเพื่อน นีน่าอยู่แรง แพ็คคอมเมนต์ ไม่เกี่ยวกับแรงแต่อยากรู้ว่า อยู่แรงอะไร โหดมาก สกินสวยนะเรานะ โอเคค่ะทุกคนเราปิดเรา ปิดคลิปละ เดี๋ยววันนี้มี stream ค่ะทุกคน แต่จะว่าจะไป stream เกมอะไรนั้นก็ต้องรอดูอีกทีค่ะ ต้องรอดูอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอ จบคลิปไว้เพียงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ